วันนี้จะพามาตะลุยกิน Street Food Street Fair มากกว่า 70 ร้านที่ Terminal 21 Pattaya มีแต่ร้านเด็ดๆทั้งนั้น เขาจะมีทั้งชั้น G และชั้น M เลยนะในงานมี
ภายใน
folk song ให้ฟังด้วยทุกคนสามารถเช็คอินมาถ่ายรูป
แล้วด้วย
backdrop ได้เลย งานเขาจัดถึงวันที่ 3 กันยายนใครอยากลองทานลูกชิ้นเชฟอ้อยเอาดังแบบจุกๆ
นะ เจ้า
พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแล้วก็น้ำจิ้มมะขามนี้เขาก็มาด้วยนะนี่ลองทานครั้งแรกเลยค่ะ
งาน นี่
ลูกชิ้นก็คืออร่อยความพริกไทยอะแกจิ้มเขายังเด็ดมางานนี้ก็ต้องเช็คอินกับหมูตัวใหญ่มากน้ำจิ้มให้มาสองแบบ
มีความ น้ำ มา มี
ใดๆก็คือหนังกรอบมาก ร้านนี้ก็คือห้ามพลาดค่ะก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูจะเป็นเกี๊ยวหมูเด้งที่แบบให้หมูเด้งมาแบบไม่ห่วงด้วยเครื่องรสเด็ดแกคือมันอร่อยมาก
น้อง ลาด
เนื้อหมูแบบเด้งๆ ตัวเกี๊ยวยังกรอบเครื่องเขาแซ่บมาก
แล้ว
หาน้ำทานกันหน่อยค่ะนี่เขาใช้น้ำผึ้งป่าแบบแท้ๆความไฮเทคมากแก
ร้าน มี
สามารถหมุนแก้วได้เปรี้ยวๆหวานๆถ้าพูดถึงเรื่องเบอร์เกอร์ก็ต้องยกให้ร้านอินเตอร์เบอร์เกอร์เขาสั่งเป็นตัวเบอร์เกอร์
ออก ถ้า
charcoal signature เลยทุกคน on top ด้วยเบคอนทำฉ่ำสุดๆ
เนื้อเขา
ร้านนี้ก็คือต้องหยุดค่ะ